เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่อง BKN นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกล้ามทองนะครับท่านผู้ชม โดยมีงบอยู่ 4,064 เพชรนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมครับ ผมก็ลองเข้าไปดูครับอุ้ยโคตรเท่เลยครับ 4,000 เพชรนะครับ ผมจะเลื่อนขั้นด้วยนะครับ ดูก่อนนะ ไปลองสุ่มสักทีไป ลองดูนะครับ ไปกัน ไป โอเค ได้มา1แล้วนะครับ โอเคครับ ไปรอบนึง รอบนึงไป2แล้วนะครับ2อันแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับผม ไป อีกอันหนึ่ง โอเค ได้นะครับท่านผู้ชม มาสุ่มกล้ามทองกันนะครับโอ้โหได้เร็วเลยนะฮะ หมดหลายเพชรได้นะครับเนี่ยโอ้โหเหลือ 1,300 นะครับ ท่านผู้ชมทุกคน ผมหมดประมาณ 2,000 กว่านะ น่าจะได้นะนี่ ได้มาแล้วกล้ามทองนะทุกคน ดูนะครับนี่โคตรเท่นะครับ มาแลกกันเลยถ่ายรูปไว้ก่อน ครับไป แลกปุ๊บ ไปกันเลยมาแล้วนี่ครับกล้ามทองของเรา เป็นไงครับท่านผู้ชม เท่มาก เดี๋ยวขอแคปไปก่อนนะครับ โอเค เปิดเลยจ้า กล้ามทองนะครับทุกคนโอ้เท่มาก เรียบร้อยนะครับผมหมดไปประมาณ 2,300 ประมาณนี้นะครับ ได้ครับ3นั่นเลยครับ นี่ได้มาแล้วเหลือ 1,300 นะครับเราก็จะไปเลื่อนขั้นกันเลยนะครับ เลื่อนขั้นหน่อยนะครับเลื่อนขั้นไป โอเค เรียบร้อยเลื่อนขั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนขั้นแล้วรับทั้งหมดไปเลยรับไปเลย โอ้โหได้ชุดมานะครับ เปิดไปเลย นี่เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่เลย ขั้นนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับไปรับด้วยนะครับภารกิจปึ๊บโอเคครับนี่ เท่าไหร่93เดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บขั้นนะ รับไปเลยโอเค แล้วก็ผมก็ได้รับตัวละครใหม่ด้วยนะเดี๋ยวใส่กล้ามทองดูก่อนนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม โอเค ได้เลยไหม นี่นะครับกล้ามทองเอาไปไหนละ นี่ไงครับ โอ้โคตรเท่ รอแป๊บนะครับโอ้ได้ปืนฉีดยามาด้วย ได้กล้ามทองมาแล้วเหลือ900กว่าเพชรนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มอันนี้สัก9เพชรลองสุ่มเล่นๆนะครับ อันนี้มี8ไปสุ่มเล่นๆดีกว่า อ้าวได้ด้วย อุ้ยงั้นผมก็จะได้ชุดอันนี้แล้วดิถ้าผมเอาอะ นิดนึงน่าจะได้นะ มีอยู่3เขียว เหลืออยู่900กว่าเพชรนะครับ ดูกันว่าจะได้ไหม ไหนๆก็จะเอาแล้วผมก็จะเอาเลยแล้วกันนะอันนี้เหลือ900เพชรไม่รู้จะได้ไหมครับ ไปลอง ไปสุ่มแบบนั้นดีกว่า คือ 1 2ไม่ได้นะครับ ผมได้สีแดงนะถ้าผมจะเล่นเดี๋ยวผมไปอัพตัวละครก่อนละ
I'm the leader of the pack.
ใหม่ อัพตัวละคร ชื่อว่าอะไรนะดิมิทรี นะครับ
Take to a higher level.
เดี๋ยวผมอัพไปก่อนละกัน
Take to a higher level.
อัพไปเลย
Take to a higher level. Take to a higher level.
อัพไปเลย
Take to a higher level.
โอ้ยไม่พอแล้วครับ ได้แค่เวล5นะครับไม่พอ ต้องไปหาเลข
Let's get in.
Alpha Wolf.
นี่กล้ามทองเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออยู่900กว่าเพชรไม่รู้จะแลกชุดอะไรดีนะ นี่ผมได้ชุดสีแดงนะถ้าผมจะเอานะ ไม่รู้จะเอาดีไหมนะ900เพชร ไปสุ่ม A8 ก่อนแล้วกัน โอเค สุ่มเล่นๆนะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ยกิจกรรมน่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปแต่งตัวลองแต่งตัวแบบ ไฮไลท์ดูนะครับผม นี่กล้ามทองครับ แต่งแบบสายไฮไลท์นะครับลองแต่งดูมันจะเท่ไหมครับดูกัน นี่กล้ามทองไฮไลท์นะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับ เหลืออยู่900กว่าเพชรนะครับ จะสุ่มตั๋วฟรีกันนะอุ้ยมีตั้ง7ตั๋วเลยเหรอ2 3 4 5 6 7ไม่ได้เสื้ออะไรมาด้วยนะเหมือนเห็นแป๊บๆได้เสื้อสีน้ำเงินนะครับ แป๊บนึงเหลืออีกอัน2ใบ FM 8 2ที่ไป โอเคไม่มีอะไรนะ หมดแล้วอันนี้ก็ได้เรียบร้อยนะเซตหยินหยาง ได้กล้ามทองมาเรียบร้อยแล้ว หมดก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่มีอยู่2พิมพ์วันนี้ก็จะหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่รู้ผมจะเอาดีไหมนะ ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ